กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผมตามสัญญาที่บอกว่า จะทำติดต่อกัน 2-3 วันไปเลยนะฮะถ้าพระยังมีนะครับ FC นะฮะก็เมื่อคืนเมื่อรุ่งเช้าผมก็ยังตอนนี้ยังทำการทดลองอยู่ว่าเอ๊ะ ผมทำแบบช่วงดึกเหมือนเดิมนะฮะ ระหว่างทำช่วงดึกเหมือนเดิมกับช่วง นอนหัวค่ำแล้วก็ตื่นมาทำช่วงเช้าอันไหนดีกว่ากันนะ ก็ ปรากฏว่าก็น่าจะพอกันนะแต่ตอนนี้ยอดดู ในคลิปเมื่อเช้ามืดเนี่ยก็ยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะไม่ค่อยวิ่งนะยอดดูตอนนี้ล่าสุดเนี่ยผมดูนี่น่าจะประมาณ 600-700 แค่นั้นเอง 600-700 ครั้งนั่นเองนะครับผมแต่ก็แล้วแต่บางทีเกี่ยวกับการพาดหัวปกด้วยนะแต่จริงๆแล้วแต่ละคลิปก็ไม่ค่อยได้ต่ำพันนะ ส่วนใหญ่ก็จะพันนิดๆอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าตามเป้าหมายนะถ้ายอดคลิปอยู่ประมาณ 1,000 นะแต่เป้าหมายสำคัญมากนั่นก็คือต้องขายพายได้ด้วยนะครับผมเมื่อคืนก็กราบขอบพระคุณนะ FC ทุกท่านเลยนะหลายๆท่านที่ ปิดพระไปนะครับผมปิดพระไปแล้วก็มาอวยพรปีใหม่ด้วยนะครับกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็มาถึงเรื่องพระของเราวันนี้ก็มีใหม่ปนเก่านะครับ FC มีจากคลิปนี้คลิปก่อนนี้มั่งนะแล้วก็ใหม่บ้างนะครับผมมีอะไรนะฮะไปดูกันองค์แรกนะครับ FC นะฮะ อันนี้ก็เป็นกระดูกนะอันนี้ผมได้มาตั้งแต่ บึงบ้านแล้วเนี่ยอันนี้นะ ไม่รู้ผม บอกว่าเท่าไหร่นะ รู้บอกไปแพงไปหรือเปล่านะครับสำหรับ เสือนะเนี่ยดู นะครับ FC นะผิวธรรมชาตินะผิวธรรมชาติเก่าเก็บนะครับ ชาติเก่าเก็บนะกระดูกนะเป็นกระดูกนะครับผม นี่ฮะเขาบอกว่าเป็นเสือหลวงพ่อสายนะครับผม นะศิษย์หลวงพ่อปานนะยุคเดียวกับหลวงพ่อนกอะไรประมาณนี้นะครับนี่ฮะ ถือว่าเนื้อหาจัดจ้านนะครับ FC นะฮะเป็นกระดูกนะฮะกระดูกนะครับเดี๋ยวนี้หลอกกันไม่ได้นะงากระดูกอะไรนี้หลอกกันไม่ได้นะครับ FC นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่ถือว่าผิวธรรมชาตินะครับ FC นะครับ มีเล็บดำไปหน่อยก็ต้องกราบขออภัยนะยังไม่มีเวลาตัดเลยนะครับ FC นะเพิ่งจะเสร็จจากงานมานะครับผมนะฮะ เอา 2,000 นะครับอันนี้นะครับ FC นะฮะ แล้วก็อันนี้นะครับลงไปเมื่อคืนก็มีโอ้โหคนถามกันมา มากมายนะเป็น10ท่านนะครับผมแต่ก็มาต่อราคากันแบบว่าผมเปิดถูกเลยนะผมเปิดไปเมื่อเช้าใน 3,000 นะฮะพระมเหสวนหลวงพ่อโบยนะสภาพเก่าๆแล้วมีรอยถักด้วยเลือดลวดนะเนี่ยเลือดนะ <laughs> เนี่ยครับผมถักด้วยลวดนะครับผมเนี่ย ครับเนื้อเขียวปัดเลยนะครับ FC นะ โลหะเขียวๆเลยนะครับ FC นะฮะเนี่ยนี่ได้มาจากสุพรรณนะครับสุพรรณนะครับ มีส่วนนะครับผม นี่ นะ เก่านะ อภิมหาเก่ากันเลยแหละนะครับก็ยังยืนพื้นยังเปิดราคาเดิมนะ เปิดที่ 3,000 บาทนะครับ FC นะครับ ไปดูอันที่เคยลงกันก่อนนะครับแล้วก็มาถึงห้วยเขนนะพิมพ์หน้าหนูนะหน้าหนูพิมพ์ใหญ่ลำบึกเลยนะฮะผิวเขาเรียกว่า ผิวมันเทศเลยนะผิวมันเทศหรือผิวมะขามเปียกใหญ่ๆล่ำๆเลย นะครับนี่ฮะจุดจ่ายต่างทั้งองค์นะมาต่อกันแบบว่าถูกนะขายไม่ได้นะครับ FC นะเอาผ้าฟอร์มอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะเจอกันง่ายๆนะครับผมเนี่ย ผิวมีพลายเงินด้วยนะครับผมนะ นี่ฮะ นี่ นะครับ ดูเนื้อหาโลหะความเก่านะครับผมเนี่ย ตอนแรกก็จะไปเอาไปประกวดงานสุพรรณนะแต่ก็ไม่ลืมนะไม่มีเวลาเลยนะครับ FC เนี่ย นี่นะครับใต้ฐานนะครับ มีมาถามกันเยอะนะมาถามกันเยอะเยอะเลยล่ะนะครับแต่ว่าต่อรองราคากันไม่โดนนะครับ FC นะบางคนบอกถามราคาผมจำไม่ได้ผมเปิดไปเท่าไหร่ 6,000 หรือ 5,000 ไม่แน่ใจนะครับ FC นะนี่ ชอบเนี่ยจุดนี้มากเลยเนี่ย ไม่ใช่จะเกิดกันง่ายๆนะสนิมแบบนี้นะครับ FC นะฮะ นะครับใหญ่ล่ำนะใหญ่ล่ำเลยนะครับผม จะถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็ใหญ่ A เลยแหละนะฮะอย่างนี้นะครับแต่อันนี้ก็เป็นหน้าหนูไง นะครับหน้าหนูนี่ก็ดูกันง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ยังยืนพื้นนะเปิดที่ 5,000 เหมือนเดิมนะฮะเปิดราคาที่ 5,000 นะครับสำหรับไม่เข็น เรียกว่า ผิวมันเทศนะผิวมะขามเปียกอะไรประมาณนี้แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ FC นะฮะ แล้วก็นี่นะครับ พิมพ์นิยมเนื้อสำริดนะครับผมแล้วก็เป็นพิมพ์แต่งด้วยนะดูเหมือนเขาแต่งคอนะนี่นะแต่งคอนะครับไม่ได้เจอกันง่ายนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรง พิมพ์นิยมนะเนื้อออกสำริดแบบนี้นะครับ FC นะไม่ได้หาง่ายๆนะครับนี่นะมือรองนะครับพิมพ์มือรองนะครับนี่ พิมพ์มือรองนะครับ นะ นี่ น่ารักสุดๆนะครับผมสภาพใช้นะ สภาพใช้แต่ก็ยังน่ารักนะครับผมนะ นี่ ไม่ผิดหวังนะสำหรับคน เล่นพระเก่า เนื้อหาแบบพิเศษพิเศษนะถือว่าเป็นเนื้อพิเศษนะครับผม นะ นี่ พิมพ์นิยมเนื้อสำริดนะครับเอาไป 5,000 นะ FC นะครับจำไม่ได้แล้วเมื่อคืนเปิดเท่าไหร่นะวันนี้เปิด 5,000 แล้วกันนะครับผม เปิดถูกเปิดแพงไปไม่เหมือนเดิมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ FC นะ จำไม่ได้นะ มาถามกันเยอะนะครับ FC เมื่อคืนนะครับนี่ ถัดมานะครับมาดูนี่วัดขวางพิมพ์นิยมฐานสูงนะครับผมนี่ฮะ ยังอยู่นะ ก็มาถามกันแต่ ถามกันไม่เยอะเท่าพระองค์พิมพ์นิยมเนี่ยนี่มีมาถามกันไม่ถึง10ท่านนะครับผม บอกราคาไปก็เงียบๆไปนะเปิดราคาไป 3,500 นะครับ จริงแล้วผมบอกราคาไปตั้งแต่ เมื่อคืนเนี้ยผมเปิดบอกราคาไปตอนท้ายนะฮะหลังจากตอนแรกลืมบอกนะครับ FC เนี่ยโลหะเขียวนะโลหะเขียวเลยนะครับผมก็ผิวสนิมแดงคมนะครับเนี่ยเนื้อหาน่ารักนะครับผม นะฮะ เนื้อหาน่ารักนะ เป็นความเป็นพระแท้ดูง่ายๆนะครับเนี่ย หล่อโบราณแบบน่ารักน่าใช้มากนะครับ นี่นะ อีกหนึ่งของดีที่ น่าใช้น่ารักน่าใช้น่าบูชานะครับผม พระทันหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ เปิดที่ 3,500 นะครับ FC ครับนะฮะ 3,500 นะครับ แล้วก็ ดูนี้กันไปเลยนะฮะอันนี้ของใหม่นะครับผมที่ยังไม่ได้ลงนะครับผม นี่นะ เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะฮะ ก็จะเรียกเนื้ออะไรดีอ่ะเขา คือ จะเรียกเนื้อเงินแร่พวงอะไรอย่างนี้ได้ไหม นะครับแต่เขาเหมือนชินนะ แล้วความเก่าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย FC นะส่วนตัวผมนะคือเป็นพระที่แท้ดูง่ายสบายตาตาเปล่าเลยนะครับผมเขาจะหล่อลองพิมพ์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเจ้าของซื้อมาแพงมากนะซื้อมาเรียกว่าหลายหมื่นนะครับผมอันนี้ผม แลกเปลี่ยนชนแปะนะเงินโปะด้วยนะครับผมนะเขาชอบของเราเราชอบของเขานะครับผมเนี่ยนะ เป็นพระที่ผมถามมานานแล้วนะ เนื้อเขาเนี่ย มีน้ำหนักนะแต่ไม่ได้หนักถึงขั้นว่าเป็นเนื้อตะกั่วนะผมว่าน่าจะเป็นเนื้อชินนะครับ FC นะเขามีประหลอดขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ตะกั่วนะถ้าตะกั่วจะต้องหนักกว่านี้นะครับผมเป็นชินนะครับผมแต่ นั่นไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นคือ เก่าและแท้ดูง่ายโดยส่วนตัวของผมนะ ฟังให้ดีนะครับ FC เก่าและแท้ดูง่ายหนักจากสายตาและส่วนตัวของผมนะเป็นพระที่คลาสสิกมากนะครับมีใต้ฐานนะครับ นี่นะ สุดคลาสสิกนะไม่ได้เจอกันง่ายๆเลยนะครับผมนี่ฮะ เนี่ยพระแท้นี่ดูแป๊บเดียวก็แท้แล้วนะเนื้อหาความเก่าต่างๆพิมพ์ทรงนะการหล่อ ความคลาสสิกนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ FC เนี่ย เก่าธรรมชาติเก่าธรรมชาติเลยนะครับ FC นะ ไม่เจอกันง่ายๆนะครับผม อยู่ในมือใหญ่อาจจะเป็นเรียกว่า สร้างน้อยหายากนะ อยู่ในมือเราอาจจะบอกเฮ้ยไม่มีในสารระบบนะครับเนื้อนี้นะครับผมแต่โอ้ทองคำยังมีเลยนะเนื้อสามกษัตริย์ยังมีเลยนะครับตามรูปที่อยู่ในเขาเรียกว่าในวิหารหลวงพ่อเงินนะครับผมนะองค์นี้ด้วยความคลาสสิกความน่ารักเนี่ยผมเปิดแรงนิดนึงนะผมเปิดที่ 10,000นะใจจริงจะเปิดสัก 2-3 หมื่นละนะครับ FC ผมเปิด 10,000นะขายกันแบบเอาจบๆเลยนะแต่ถ้าเอาแบบเฮ้ยอยากแบบการันตีนะขายการันตีเป็นพระ แบบแท้สากลทั่วโลกทั่วประเทศอะไรเงี้ยนะผมเอา 1.5 ล้านนะ 1.5 ล้านนะครับแต่แบบซื้อง่ายขายจบเลยนะเอา 10,000นะครับ 10,000นะครับผม พระแท้ดูง่ายๆแบบนี้นะครับ FC นะ ดูง่ายๆนะครับ นี่ นะถ้าเกิดว่าซื้อเป็นไม่ได้แลกของมานะ ซื้อกันไม่ได้ราคานี้นะเจ้าของเปิดหลักหมื่นกลางนะครับผมหลักหมื่นกลางเลยนะครับ หมดหรือยังข้างบนดูข้างบนหมดก่อนครับมาถึงพระปิดตาจุ่มรักนะพระปิดตาจุ่มรักนะอันนี้ก็ต้องตีทางเนี่ยจุ่มรักปิดทองดูความเก่าเก็บนะดูทองนะดูความเป็นผิวหิ้งนะครับผม ดูผิวที่เปิดนะดูรักนะครับผม รักแบบรักแดงนะครับ FC รักแดงนะครับเนี่ย ใครดูรักเป็นเนี่ยคือจบเลยนะอย่างนี้นะครับผมใครดูรักเป็นเนี่ยคือจบเลยนะเก่าเลยนะเก่าทันยุคเลยอย่างนี้นะฮะแต่จะเป็นเกจิไหนดีล่ะครับผม ลองตีเนี่ยสายหลวงพ่อแก้วอะไรประมาณนี้นะเป็นลูกศิษย์หรืออาจารย์ก็ นะครับไปพิจารณากันเอานะครับ FC นะฮะหลวงพ่อแก้วพระปิดตานะครับเอาเป็นว่าพระปิดตาสายชลบุรีแล้วกันนะฮะพระปิดตาสายเมืองชลนะครับ นี่ นะ นะ ชอบความเก่าของรักของทองตามซอกเนี่ยอยู่หิ้งเก่าเก็บนะครับ FC นะฮะ เก่าๆแบบนี้นะ อยากจะเปิดเป็นหมื่นเลยเหมือนกันนะแบบนี้นะ เนี่ยเพราะว่าไม่ได้จะได้มาง่ายๆได้มาบ่อยนะ เปิด 4,000 แล้วกันนะครับ FC นะ เก่าๆน่ารักอย่างนี้นะครับผม 4,000 นะปิดตาตรงนี้นะครับผม ถัดมานะครับผม ดูหลวงพ่อเพชรนะเหรียญหล่อเก่านะครับพิมพ์หลังอุขึ้นอุลงนะครับโอ้โหนะ เก่าเก็บ แต่ดูง่ายสบายตาสุดๆเลย นะครับเก่าเก็บแบบนี้นะครับผมเส้นซุ้มนี่คม ชัดลึกเป็นเส้นเลยนะครับ FC นะเส้นคมมากนะครับผมเส้นคมมากมีการแต่งตะไบซุ้ม นะข้างละหน่อยนะครับผมนะ แต่ก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นหล่อโบราณนะครับ ความเอกลักษณ์ของความหล่อโบราณนะครับนี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะฮะ ตาม ตำราเขาก็ว่าบาง ตำราก็ว่าทันหลวงพ่อเงินเลยนะฮะทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับผม นี่ด้านข้างนะครับผมเนี่ย ด้านหลังนะครับแบบยันอุขึ้นอุลงนะครับผม นี่นะฮะ นี่ ฮะ แต่งสบายดีมากนะแต่งสบายลึกเลยนะครับแต่งเข้าไป ลึกเลยนะครับนี่นะ น่ารักน่าใช้นะครับ FC น่ารักน่าใช้นะครับผมนะ เท่าไรดีนะฮะเปิด 4,000 แล้วกันนะครับ FC นะเปิด 4,000 นะครับผม มีใจเท่าไหร่ ว่ากันมานะครับ FC นะมีใจเท่าไหร่ก็คุยกันได้นะครับ FC นะครับราคาเปิดเป็นเรื่องสมมุตินะครับผมแต่ช่วงหลังยอมรับว่าผมไม่ได้แบบเปิดเวอร์วังอะไร แบบเหมือนแบบแต่ก่อนนะแต่เมื่อก่อนก็คือบางทีซื้อมาแรงจริงนะครับในช่วงที่ช่องแบบพีคๆคนรู้จักเยอะนะเดินไปไหนใครก็รู้จักพูดตรงนะครับ FC เขาไม่ขายผมถูก <laughs> ตอนนั้นนะแต่ตอนนี้คือช่องเนี่ยมีเกิดขึ้นมากมายนะครับผมนะเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่บอกจากยอดดูเรียกว่า เยอะเนี่ย พอผมมาขายพระเนี่ยเน้นขายพระเนี่ยไม่ได้ทำคอนเทนต์อ่ะคนดูก็อย่างที่ว่าน้อยนะ FC ติดตามก็น้อยนะครับผมแต่ถามว่าเงินผลตอบแทนจากการที่ว่าผมทำยูทูบเบอร์กับมาขายพระอันไหนได้มากกันขายพระได้มากกว่านะครับ FC นะครับขายพระได้มากกว่านะครับ ถัดมานะครับ เป็นพระนางพญา พิมพ์ แข้งตรงนะแข้งตรงหรือเข่าตรงอะไรก็ว่ากันนะครับผมอันนี้สภาพช้ำสภาพใช้นะครับ FC นี่ นะ สภาพช้ำสภาพใช้นะดูสุดคลาสสิกเลยนะ นี่นะครับสุดคลาสสิก นะครับนี่ เม็ดลงเม็ดแร่นะครับ FC นะเห็นแล้วอดใจไม่ไหวต้องซื้อนะครับผม นะสภาพใช้อย่างนี้นะครับผม ต้องซื้อเลยคลาสสิกนะครับผม เม็ดลงเม็ดแร่นี่มากันครบเลยนะครับผม นะโอ้โหพราวเลยนะครับผม เนี่ย สมเด็จบางนางหนานะนี่หนานะครับผม นางหนาฉันว่าไว้นะครับผม นะ เท่าไหร่ดีนะครับองค์นี้เปิด 4,000 แล้วกันนะฮะเปิด 4,000 นะฮะเปิดตามความเก่าความคลาสสิกนะ ความ ผม เปิดตามความคลาสสิกนะครับบางอย่างบางองค์สวยกว่าแต่เปิดถูกกว่านะเพราะอาจจะซื้อมาถูกกว่านะครับ FC นะฮะ ถัดมานะครับเป็นเหรียญ เหรียญเนี่ยทองแดงพระปิดตาอยู่ข้างในนะครับผมเนี่ย จำไม่ได้แล้วนะแต่ว่าน่าจะเป็นหลวงปู่ศุขปลุกเสกแหละเหรียญนี้นะครับเนี่ย เลี่ยมเงินเลยนะเจ้าของเขาเลี่ยมใช้อยู่นะครับผมเพิ่งไปเลี่ยมมาไม่นานนะครับผม เพิ่งจะเลี่ยมมาไม่นานนะอันนี้คือแบบเก่าแห้งธรรมชาตินะคือกรอบเงินอย่างนี้นะครับเนี่ย คือส่วนที่โดนเหงื่อโดนนั้นก็เขาก็จะดำดำดำในอย่างนี้นะครับ FC นะไม่ใช่กรอบแบบไปชุบน้ำยาทำเก่ามาอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ FC นะ เนี่ยเขาบอกว่าต้องการใช้เลยนะเป็นเหรียญที่ว่าได้รับแบบมรดกมาเลยนะเหรียญนี้นะครับผม นี่นะ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะเหรียญสภาพใช้นี่ตรงนี้คือเหมือนจะพรุนๆหน่อยนะครับ FC เนี่ย เหรียญนี้นะครับ เหรียญทองแดงนะครับเหรียญทองแดงนะครับเก่าเลยนะฮะ นี่นะฮะ สภาพสึกๆแต่ก็ยังมีความคมอยู่บางจุดนะครับ FC นะมีความคมอยู่บางจุดนะครับผม เปิดเท่าไหร่ดีนะฮะเหรียญนี้เปิด 6,000 นะครับ FC เปิด 6,000 นะครับญาติเปิด 6,000 เลยนะครับนะ วันนี้มีอันไหนแพงส่วนมีพิมพ์ขี้ตานี่ เนื้อชินนะผมขอว่าเป็นเนื้อชินเนื้อผสมอะไรโลหะทองผสมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมันเขาเป็นโลหะหรือเปล่าเรียกว่าโลหะหรือเปล่ามันชินอะไรเงี้ยแต่ก็คือชินเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเกิดจากการผสมอะไรนะแต่ผมบอกว่าไม่ใช่ตะกั่วนะครับไม่ใช่ตะกั่วนะครับผมว่านี่อาจจะเป็นเนื้อพิเศษนะเนื้อพิเศษนะครับผม นะฮะแต่ผมดูแล้วเนี่ยคือน้ำหนักเนี่ย เป็นไปทางชินนะ คือประหลอดนี้บงเลยนะเรียกว่าประหลอดบงเลยนะชอบมากเลยเนี่ยดูอีกทีหนึ่งเนี่ย นะ น่ารักมากนะครับผมเปิด10,000ยังเสียดายเลยนะครับยังเสียดายเลยนะครับอยากจะเปิดแบบ 4-5 หมื่นนะเปิด 4-5 หมื่น นะครับต่อกันมาสัก 40,000อะไรเงี้ยนะ <laughs> โดนเลยนะครับผม <laughs> ถัดมานะครับสุดท้ายแล้วนะครับผม อันนี้ก็เห็นวางก็เห็นกันตลอดอยู่แล้วนะครับผมแต่มาเลือกมาให้ดูพิจารณาขยาย สุดท้ายนะครับอันนี้เราจะเรียกอะไรดีอะนะครับผมเป็นฝาบาทหรือเป็นแผ่นอะไรนะครับผมเนี่ยเขียนว่าวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อเดิมนะอันนี้เขาซื้อมาเก่าเก็บนะอยู่กับเขามานานมากนะอยู่กับเขามานานมากหลายสิบปีนะครับผมอยู่กับเขามานานมากหลายสิบปีนะฮะ เพิ่งจะนี่ฮะ เปลี่ยนมือนะครับผม เปลี่ยนมือจากอีกท่านหนึ่งนะครับในวันเดียวแล้วก็มาอยู่กับผมภายในวันเดียวนะฮะ เขาเดินเจอนะครับไปเดินเจอแล้วก็ได้ซื้อมานะครับเนี่ยเป็นแผ่นเหมือนกับแผ่นปั๊มนะ เนี่ยนะครับเป็นแผ่นปั๊มแล้วมีจานนะ FT เนี่ยมีจานนะครับเนี่ย นี่เขาเป็นจานนะ นี่ FC นี่ดูต้องให้เอียงดูนะครับเก่าแน่นอนนะเก่าแน่นอนนะแล้วผมมั่นใจว่าทันหลวงพ่อเดิมด้วยนะครับผมเพราะว่าหลวงพ่อเดิมนี่ก็ นะ249กว่านะครับมีฮะจานสวยเลยนี่ FC นี่ผมเพิ่งเห็นนะตอนแรกผมไม่เห็นแต่จานอันนี้นะผมเห็นแต่จานพุทธซ้อนด้านบนนะ แต่จานนี้ข้างบนนะนี่เพิ่งจะเห็นในจานด้านล่างนะ จานสวยมากแล้วเก่า เก่านะเก่าเกินไปกับแผ่นเลยนะครับ FC นะฮะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีแหละนะครับเป็นแผ่นปั๊มนะเรียกว่าแผ่นปั๊มหลวงพ่อเดิมนะอันนี้เขาลงเรียกว่าเป็นทองแดงนะ ทองแดงฝาบาทแล้ว ลงถมนะฮะ ลงถมนะครับผม สวยงามศิลปะสุดยอดนะ FC นะครับผมเป็นลายแบบเหมือนเทพพนมนะครับผมเนี่ย ดูแล้วก็คือเหมือนกับเป็น Limited Edition เลยนะหายากไม่ค่อยได้เจอนะไม่ได้เจอทั่วไปบางทีเจอก็คือดูไม่เก่าไม่คลาสสิกแบบนี้นะครับ FC เนี่ยมีรูปหลวงพ่อเดิมนั่งนะครับผม นะ เปิดเท่าไหร่ดีอะ แผ่นนี้นะครับผมจริงๆได้มาก็ไม่แพงมากนะ ได้มาไม่แพงมากนะครับผม ขออนุญาตเปิดที่ 5,000 แล้วกัน นะ FC นะชอบทุกองค์นะมีใจกันเท่าไหร่ก็ลองนั่นมาดูนะครับผม นะฮะมีใจกันเท่าไหร่ก็ ลองนั่นมาดูนะครับผม นะครบหมดแล้วนะครับ FC นะก็ทีเด็ดทั้งนั้นเลยนะอีกคืนหนึ่งที่ว่าเป็นมีความเป็นทีเด็ดเลยแหละนะครับ FC เมื่อคืนว่าทีเด็ดแล้ววันนี้ก็ยิ่งทีเด็ดนะทีเด็ดพอๆกันเลยนะแต่เมื่อคืนก็ปิดไป ไม่เยอะนะปิดไปแค่ 4-5 รายการนะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ FC นะเนื่องจากว่าหลายรายการต่อกันไม่โดนแล้วก็มีหลายท่านแบบโอ้บ่นว่าเพิ่งหลังปีใหม่อะไรประมาณนี้ก็เงินยังไม่พร้อมนะฮะบางท่านก็อาจจะแบบนัด ไปแบบ โอนแบบ โอ้นานเลยฮะเดือนหน้าอะไรประมาณนี้สิ้นเดือนหน้า <laughs> เงินออกอะไรประมาณนี้ <laughs> บอกต้นเดือนนี้ภาระเยอะนะครับผม <laughs> ผมว่าขอโอกาสผมก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวก็ลองดูนะถ้ายังอยู่อะไรก็เดี๋ยวสักพักก็เดี๋ยวมาเครดิตกันได้นะครับผมนะเพราะว่าผมเองก็ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับ FC นะฮะนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ FC ครับนะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ หรือว่าแอดไลน์นะครับที่ใต้คลิปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะกดมาตามลิงก์ได้เลยนะครับลิงก์ใต้คลิปหากท่านดูด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับผมจะปักหมุดลิงก์แอดไลน์ไว้นะครับผมกดมาได้เลยนะฮะก็จะง่ายกว่ากันนะครับหรือว่าจะเพิ่มไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ที่ผมบอกไปนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุข เฮงเฮงรวยๆ ถูกหวยกันทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ